เอาล่ะสาวๆ ใครพร้อมจะไปสู่ทะเลกว้างใหญ่บ้างจ๊ะมาดูเครื่องสแกนนางเงือกของฉันกันหน่อยดีกว่า
ดูเหมือนฉันจะเป็นนางเงือก100%เลยอะ
เยี่ยมเลยยินดีด้วยไปกันได้เลยนะ
ใช่แล้วล่ะ ตาฉันแล้วอะว่าไง เราเป็นอิสระแล้ว แล้วฉันล่ะ
โอเคเดี๋ยวขอดูก่อน ดูเหมือนเธอจะเป็นนางเงือก 0%น่ะ
ไม่แฟร์เลยนะ
โทษทีเธอต้องอยู่ที่นี่จนกว่าจะกลายเป็นนางเงือกตัวจริงก่อนน่ะ
ฉันจะกลายเป็นนางเงือกให้ได้เลยอะ โอเคงั้นเริ่มจากหางก่อนแล้วกัน
Yes.
ว้าวนี่น่าจะใช้ได้เลยนะ นี่ไงหางอันเล็กๆของฉันน่ะเป๊ะสุดๆเฮ้ยคิตตี้ดูหางของฉันสิ
อะไรนะนั่นหางของเธอเหรอ
เอ้สุดสวยตะกาเขาใช้เลอะไหนมา
ฉันมีของให้เธอด้วยนี่ไงสีของคนทะเลใช้ได้ดีมากเลยนะ
ว้าวขอบคุณมากเลยนะ หวังว่ามันจะ work อะ ว้าวเฮ้ยคิตตี้ดูหางของฉันสิ
ฉันมาแล้ว
ว่าไงอะฮะ
โอ้หางนี้ก็ดูดี งั้นมาสแกนกันหน่อยดีกว่า
20% งั้นเหรอเยี่ยมเลยอะ
ยังไม่พอหรอกเธอต้องมีเมคอัพด้วย
Yes.
เมคอัพสไตล์นางเงือกเหรอโอเค
Hmm.
โอ้นี่แหละที่ต้องการเลย คันเบ็ดนี่นะ ไปตกปลากันหน่อยดีกว่า โอเคไหนดูซิในทะเลมีอะไรบ้างอะ ว้าวนี่มันต้องใหญ่มากแน่เลย ฉันจับปลาตัวใหญ่ๆได้แล้วอะว้าวนี่ต้องเป็นคุณฉลามช่างแต่งหน้าแน่ๆเลยว่าแต่เขาเอาอะไรมาบ้างอะ ใช่แล้วขอบคุณมากเป๊ะสุดๆเลยอะไปกันเลย
Walking like a wildfire burns. Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic.
Yes.
No stopping this, magnetic. Watch me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable. Whoa.
Hmm.
สุดยอดเลย
Yes.
โอ้ฉันก็ชอบมันเหมือนกันนะโอ้ไม่เห็นจะ work เลยอะต้องใช้เสื้อตัวใหม่หน่อยแล้วไปช้อปปิ้งกัน เยี่ยมเลยนี่แหละที่เราต้องการอะ เป๊ะสุดๆว่าไงฉันอยากได้เสื้อตัวนี้มาก รู้เธอมีเงินเท่าไหร่ อุ๊บไม่มีหรอก งั้นมาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าถ้าเธอชนะก็เอาเสื้อตัวนี้ไปได้เลยแล้วต้องทำอะไรบ้างเธอต้องโยนให้ถึงกระป๋องนี่ โอเคง่ายมาก อะไรเนี่ยเอาล่ะลองใหม่สิ
Hmm.
เธอไม่มีวันชนะหรอก นี่มันกระป๋องอะไรกันเนี่ยอ่าฮะได้แล้ว ฉันมีแม่เหล็กสำหรับแม่เหล็กด้วยนะ เฮ้ยนี่มันอะไรกันน่ะ ฉันต้องจัดการกระป๋องนั้นได้แน่ เยี่ยมเลยฉันชนะแล้ว Oops โอเคเสื้อตัวนี้เป็นของเธอแล้วล่ะอันนี้เอาไปเลยไปเอาไป ว้าวสวยมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวแวะมาอีกล่ะ bye bye เยี่ยมเลยตอนนี้ฉันดูเหมือนกับนางเงือกแล้ว เฮ้คิตตี้มานี่หน่อยสิ
ใช่จังหวะนี้ดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ได้ยินฉันไหมเนี่ย
โอ้ใช่มันเหมือนกับคอนเสิร์ต
จะทำให้เธอสนใจฉันได้ยังไงอ่ะใช่แล้วฉันมีไอเดียดีๆแล้วคิตตี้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 มานี่หน่อยสิ
เมียวหยุดเลยนะฉันจะจัดการเธอเองอ่ะ
เป๊ะสุดๆแบบนี้มันเหมือนกับทุกตัวเลยอ่ะ
ยังไงฉันก็หนีไม่รอดหรอกหยุดนะเปลวไฟเธออยู่ไหนอ่ะ
มานี่สิคิตตี้คิตตี้
อะไรนะนี่ฝีมือเธอเหรอ
โทษทีดูสิฉันเหมือนกับนางเงือกหรือยังอ่ะ
โอเค มาสแกนกันหน่อย
40% เหรอยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
ผมเธอไม่เข้ากับลุคของนางเงือก
เธอพูดถูก
ส่วนอันนี้ฉันขอเก็บไว้แล้วกันขอบใจมาก ใช่แล้วตอนนี้ความสนุกอยู่ในอุ้งเท้าของฉันแล้วล่ะ วู้ฮู้ โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่นะถ้าทำน้ำจะท่วมแล้ว
ช่วยด้วยฉันว่ายน้ำไม่เก่ง
โอเคแป๊บหนึ่งนะ จัดการเรื่องน้ำท่วมได้แล้วอะ ว้าวผมฉัน
นี่เป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่ร้ายแรงอย่าทำแบบนี้อีกนะเจ้าตูบปลาแล้วรูมิทำเป็นไงบ้าง
ว่าไงฉันน่าจะได้เป็นนางเงือกแล้วนะ
จริงเหรอ
ดูสิฉันเหมือนนางเงือกแล้วอะ
มาสแกนกันเลย
60% งั้นเหรอทำไมอะ
โทษทีเธอต้องมีตรีศูนย์ก่อนนะ
โอ้ฉันมีอยู่แล้วอะนี่ไงดูสิ
อะไรล่ะเนี่ยนี่ไม่ใช่ของจริง
ทำไงดีล่ะโอ้ฉันมีไอเดียดีๆ
Oh.
ทรูมทริก ตรีศูนย์แฟนซีของฉัน นี่แหละที่ต้องการเลย ให้คิตตี้ดูสิ
ได้เวลาสำหรับของว่างไม่นะน้ำหมดนะอยากได้อะไรอีกล่ะเนี่ย
ดูสิฉันมีตรีศูนย์แล้วอะ
เยี่ยมเลยงั้นมาเติมน้ำให้ฉันหน่อยสิ
แป๊บนะจะไปเอาน้ำมาให้เองอะ ไม่นะไม่เห็นจะ work เลย
เธอได้ดูสิ้นหวังจริงๆตรีศูลเธอมันดูปลอม
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอีกล่ะเนี่ย
ฉันจะพิสูจน์ให้เธอดูเองว่าตรีศูลฉันเป็นของจริงนะเชิญชิ ว้าว สวยสุดๆเลยอะ
ว้าว
มาลองกันเลยดีกว่าจับให้ดีนะ
ว้าวน้ำพวกนี้มันโอ้ว้าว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  ว้าวใสมากเลยนี่แหละที่ต้องการ มาม่าฉันน่ะขอบใจ
ยินดีเสมอเลยอะไรอะไม่นะโอ้ ไม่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  นี่เธอทำอะไรอยู่เนี่ยหยุดนะ พอได้แล้วอะ โอ้ท่าทีว่าไงดูสิว่าพื้นของฉันมาสะอาดมากแค่ไหน จริงด้วยสะอาดแล้วก็ลื่นสุดๆเลยอะเจ๋งมาก
บาเลริน่าคาปูชิน่าน่ารักจังเลย
ว้าวนั่นเธอเองเหรอฮะ ไม่นะ
ไม่นะ หัวฉันช่วยฉันไหม
เดี๋ยวสิฉันต้องช่วยเธอได้แน่ ว่าไงอยากให้ฉันลองใช้เวทมนต์กับถ้วยของเธอหน่อยมะ
โอ้จริงด้วย
ดูนี่สิชมชิค ถ้วยของเธอเสร็จเรียบร้อย นี่ไงคาปูชิโน่เธอเนี่ย
ว้าวขอบคุณมาก จะตอบแทนเธอยังไงดี
ขอริบบิ้นพวกนั้นได้มะนะ
ยินดีเสมอเลยนี่ไงเป็นของเธอแล้ว
น่ารักสุดๆเลย
นี่คือเปลือกหอยมันคือของสำหรับนางเงือกอย่างเธอเอาไปให้เธอหน่อยได้มะ
ได้เลยรับไปได้เลยนะ
นี่จ้า
ว้าวเป๊ะสุดๆเลยอะ
ว้าวมหัศจรรย์มาก
ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณเหมือนกันจ้ะ
ฉันต้องกลับก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย เยี่ยมไปเลย โอ้เธอโผล่มาจากไหนกันเนี่ย
งมงมงมอร่อย
อะไรเนี่ยไม่นะหยุดทีเธอเธอเป็นฉลามนะไม่ใช่หมูอะ ดูสิว่ามันเละแค่ไหนแล้ว
Yes.
งบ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 เฮ้ยทราลาเลโลทราลาลาเอาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ขอบคุณมากเลย
อะไรนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เธอเป็นอิสระแล้วไปได้เลยว่าแต่นั่นอะไรกันนะ
ขยะเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้ยก็รีบเก็บเลยนะ
เฮ้ยทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ โอ้ยไม่ต้องหรอกนะฉันมีหางอยู่แล้ว เอาล่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
Yes.
อ๋อมีคราบสกปรกเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไรฉันจัดการให้เองนะ ว้าวเป๊ะสุดๆเลยนะเนี่ย
ว้าวนี่มันเจ๋งมากโอ้โอ้มีสายด่วนเข้ามาดูเหมือนเจ้าตุ๊กตาจะยึดร้านนั้นไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
เฮ้ยจะไปไหนอะ
เดี๋ยวเธอก็เห็นเองแหละไปกันเลย
เละเทะไปหมดเลยอะ
เจ้าตุ๊กตาอยู่ไหนกันนะ
เธอวิ่งไปทางนั้นน่ะ
โอเคฉันจัดการเธอเองเธอรอตรงนี้
เฮ้ยลากออกไปเลยมีอะไรจะช่วยไหม โอ้พอจะมีมงกุฎสำหรับฉันบ้างไหมอะ สำหรับเธอเหรอแน่นอน อันนี้ได้มะ จริงด้วยนี่มันสวยมากเลยอะแต่ว่าถ้าเธออยากได้มงกุฎอันนี้ก็ต้องเล่นเกม ใครทำเสร็จก่อนเป็นผู้ชนะเดี๋ยวสิฉันชนะแล้วอะเนี่ย ชนะใสๆตอนนี้ตาเธอ โอเคฉันจะลองดูนะ <laughs> ยังไงฉันก็เก่งกว่าเธออยู่แล้วอ่ะฉันต้องวางแผนหน่อยแล้วคนปลาหมึกเหรอ
ไม่ต้องห่วงฉันจะเอาเธอเอง
เข้าใจแล้วมาลุยกันเลยดีกว่า ตอนนี้ฉันต้องชนะแน่ๆ อู้ฉันชนะแล้วเอาละมงกุฎนี่เป็นของเธอแล้วนะ ฉันมีความสุขสุดๆเลยนี่มันสวยมากๆโอ้อะไรเนี่ย
ฉันจัดการตุ๊กตาตัวนี้เรียบร้อยดูสิฉันไปเอาอะไรมาต้องการแบตเตอรี่ไหม
ว้าวแน่นอนนี่เป็นสินค้าขายดีของพวกเราเลยอะ
เยี่ยมเลยเราต้องไปก่อนแล้วล่ะโชคดีแล้วกันนะ
สุดท้ายก็ถึงสักที
รีบไปเลยแล้วอย่าบ่นล่ะ
แล้วไงต่อเนี่ย โอ้ตรีศูนย์ฉันมาเพิ่มความวิบวับให้กับมงกุฎของฉันหน่อยดีกว่า ว้าวนี่แหละมงกุฎสำหรับนางเงือกตัวจริงอะให้คิตตี้ฉันดูเป็นไงบ้าง
ลำโพงฉันไม่เห็นทำงานเลยอ่ะนี่เอาเครื่องสแกนไปได้เลยเธอลองเองแล้วกันนะ
โอเค ว้าวมาลองกันเลยดีกว่า 99% งั้นเหรอทำไมกันล่ะ
ทำงานหน่อยสิโอ้ยไร้ประโยชน์จริงๆ
โอ้ฉันว่าฉันช่วยได้นะ
ว้าวมันติดแล้วอ่ะเยี่ยมเลยอ่ะ
Yes.
นี่แหละโอกาสของฉันน่ะ ไม่นะมันล็อกอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ย
มีราเธอนี่เป๊ะสุดๆเลยอ่ะโอ้โอ้อะไรล่ะเนี่ยตุ๊กตาได้อีกแล้วเหรอฉันเบื่อเต็มทนแล้วนะ เธอคิดว่าเธอทำอะไรอยู่น่ะ คราวนี้เธอโดนดีแน่เธอโดนจับแล้วมานี่จะพาเธอไปดูห้องใหม่เอง
เบาๆหน่อยสิแล้วเธอเป็นใครกันเนี่ยว่าไงฟังนะ ช่วยฉันเปิดท่อระบายอากาศหน่อยได้ไหมอะนะอะไรตรงไหน โอ้อันนั้นงั้นเหรอเรื่องนี้มันง่ายมาก ถ้าสะดวกแล้วเข้าไปได้เลยนะโอ้ขอบคุณมากนะจ๊ะ วู้ฮู้ bye bye ทุกคน